สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับระดาสาพาทัวร์อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะระดาสาพาทุกท่านมาอยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพามาพบกับงานแถลงข่าว งานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองห้าหกห้า หรือ Thailand Research Expo สองศูนย์สองศูนย์ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะคะ ให้นำผลงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะ มาแสดงในงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นระบบการดูแลผู้ป่วย Home Isolation และ Community Isolation ด้วยแพลตฟอร์ม weSAFE at Home by BU นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมบูธแล้วก็ บรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ ตามมากันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบูธของมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อยู่กับอาจารย์พรชัยจุนเวชนะคะ หนูอยากให้อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับการใช้งานระบบ weSAFE at Home by BU นิดนึงอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับระบบนี้นะครับเป็นระบบที่เราใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาดูแลผู้ป่วยโควิดสีเขียวนะครับโดยที่ใช้ระบบ Cloud Nurse นะครับก็คือใช้พยาบาลเนี่ยในการที่จะใช้ ไอ ที ในการดูแลผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับโดยที่ทุกวันเนี่ยจะมีพยาบาลนะครับคอยเฝ้าติดตามอาการแล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยรายงานอาการของตนเองทั้งเช้าและบ่ายนะครับวันละสองรอบนะครับแล้วก็ถ้าหากมีข้อสงสัยใดๆเนี่ยผู้ป่วยก็จะสามารถติดต่อกับพยาบาลได้นะครับซักถามข้อสงสัยต่างๆก็เหมือนกับว่าเรามีพยาบาลตัวจริงๆอยู่เนี่ยนะครับในการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ความมั่นใจได้กับผู้ป่วยในการที่ต้องดูแลตลอดครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าจอเกี่ยวกับแพลตฟอร์มใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ก็จากท่านคณบดีบอกไว้นะครับ ว่าทีม Cloud Nurse เราดูแลอะไรบ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับ หลังจากที่เราได้รับการประเมินจากโรงพยาบาลปุ๊บ เมื่อเข้ามาสู่ระบบ Home Isolation แล้วก็ของเรานะครับ คนไข้ก็จะกรอกข้อมูลผ่านลิงก์นะครับ แล้วก็จะผ่านการดูแลโดยที่ระยะเวลาการกักตัว สิบ วันเนี่ย เราก็จะมีทีมงานทั้งทีมพยาบาลดูแลใจนะครับ ในการที่จะประเมินภาวะสุขภาพจิตนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะมีการลงข้อมูลสุขภาพช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มของกินอยู่ดีของเรานะครับ ใช่ไหมครับอาจารย์อัจฉริยพร
ใช่ค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มกินอยู่ดีของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบที่สามารถรองรับคนป่วยได้จำนวนมากเลยนะคะ โดยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวนะคะ ที่เข้ามาให้เราดูแลในระบบ Home Isolation โดยผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ ซึ่ง คนไข้ก็จะลงข้อมูลให้เราเช้ากับบ่ายนะคะ แต่ในระหว่างนี้นะคะ หากคนไข้เขารู้สึกว่าเขามีข้อมูลสุขภาพที่เขาต้องการสอบถามหรือพูดคุย เอ๊ะเราจะทำยังไงบางทีคนไข้เขารู้สึกว่าเขาส่งแค่ข้อมูลสุขภาพหรือเปล่าแต่ระบบของเรานะคะ ก็จะมีการพูดคุยผ่าน ไลน์ Official นะคะ ซึ่ง ไลน์ Official นี้ก็จะสามารถใช้ในการสื่อสารกับคนไข้ แล้วก็แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้อะค่ะ คนไข้เขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับเขาอยู่โรงพยาบาลได้รับการดูแลเหมือนอยู่โรงพยาบาล โดยผ่านพยาบาลที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้เราเลยเรียกว่า Cloud Nurse นั่นเองอะค่ะ
ซึ่งการทำงานนอกจากทาง Cloud Nurse ของเราเนี่ยเราก็จะมีทีมสหสาขาสุขภาพนะครับว่าอย่างเช่นถ้าเกิดคนไข้ต้องการที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะครับเราก็จะมีทีมจากคณะสหเวชศาสตร์นะครับรวมถึงเป็นนักศึกษากายภาพบำบัดเนี่ยที่มาช่วยสอนวิธีการฟื้นฟูสมรรถภาพรวมไปถึงการออกกำลังกายจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็ที่เราเจอพบบ่อยในช่วงปัญหาของการกินยาของคนไข้โควิดอย่างเงี้ยครับก็จะได้รับทีมจากคณะเภสัชศาสตร์นะครับในการที่จะมาให้ความรู้หรือเรื่องการใช้ยาต่างๆครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนาะมันก็เป็นความร่วมมือกันของคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ทางสุขภาพทั้งหมดนะครับ ในการที่เราใช้องค์ความรู้ที่แต่ละคณะมีอยู่นะครับ ภายในมหาวิทยาลัยบูรพามาร่วมกันช่วยเหลือสังคมครับ
อะไรกันบ้างคะ หลังจากที่ระดาสาได้พาชมบรรยากาศภายในงานแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมหาวิทยาลัยบูรพาของเราได้รับเกียรติจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติบช ในการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรม เข้าร่วมแสดงนิทรรศการในงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะคะ ภายใต้ทีมงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อตอบโจทย์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เรื่องระบบการดูแลผู้ป่วย Home Isolation และ Community Isolation โดยแพลตฟอร์ม weSAFE at Home by BU ท่านสามารถเยี่ยมชมผลงานได้ที่บูธมหาวิทยาลัยบูรพา ซี แอล สอง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ณดาสาขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกท่านค่ะ